See those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see them, come on. Let me see those hands, let me see
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยก่อนชกครับ LWC ครับ super champ คู่ที่1ที่ผมเลือกมาพูดมาแนะนำครับ แสนศักดิ์ครับ พิมายพงศธรเจอกับอาฮัดวาเกเอียน ไปดูทางด้านของพี่แสนศักดิ์ก่อนครับ เป็นมวยกล้ามเนื้อดีได้ใหญ่ได้หนาได้สูง หมัดหนักๆแรงๆเตะแรงๆ ไปดูทางด้านของอาฮัดบ้างครับ อาฮัดนี่ก็เป็นนักมวยจากอิหร่านครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ หนาใหญ่ไม่ต่างกันครับ หมัดเนี่ยผมดูว่าทางอาฮัดน่าจะหมัดหนักกว่าครับ น่าจะหนักกว่าทางด้านพี่แสนศักดิ์ครับ หมัดเขานี่ถ้าแบบโดนจังๆนี่โอ้โหไส้แตกได้เลยครับ คู่นี้ผมชอบไปทางอาฮัดครับ วาเกเอียนครับ มาดูคู่ต่อมาครับ เพชรเมืองลุ่ม ศิษย์ครูเพีย พบกับ อับบาส ทาคารู คู่นี้ผมดูว่าทางอับบาสน่าจะยากเลยนะครับ เปิดตัวมาก็เจอมวยอาวุธหลากหลายเลยครับ อย่างเพชรเมืองลุ่ม ออกอาวุธได้ดีครับ ทางด้านพี่เพชรเมืองลุมครับ ครบทุกอย่าง หมัดเท้าเข่าศอก ผมดูว่าทาง อับบาสไม่น่าไหวครับ คู่นี้ผมชอบไปทางเพชรเมืองลุม ศิษย์ครูเพีย ผมว่าแกน่าจะทำได้ดีครับ ในแมตช์นี้นะครับ เอามาดูคู่สุดท้ายครับ คู่เอกครับ คู่สุดท้ายของรายการครับ แรมโบ้ ม.รัตนบัณฑิต พบกับเพชรสายฟ้า ซูจีบะหมี่เกี๊ยว โอ้เห็นชื่อก็หิวเลย บะหมี่เกี๊ยว ไปทางด้านของพี่แรมโบ้กันครับ ฝีมือครบเครื่องครับ แข้งขวานำ ต่อยหมัด ฟันศอก คว้าคอล็อกยัดไส้แรงๆ เตะตัดขาดีบูบู เดิน มันแน่ครับคู่นี้ครับ มาดูทางด้านของเพชรสายฟ้าครับ คนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ มวยเข่าครับ เตะขาต่อยปั้ม เสียบเข่าแรงๆ บูดุดัน ปักหลักไล่แขน เสียบเข่าเดินติดๆ ทางมวยคล้ายๆกันครับสองคนนี้ แต่ผมดูว่ามวยรุ่นน้องอย่างเพชรสายฟ้านี่ เจอมวยกระดูกอย่างรุ่นพี่อย่างแรมโบ้นี่แชมป์ประเทศไทยรุ่น 154 ปอนด์ในศึกมวยไทยพลังใหม่ ไม่น่าไหวครับคู่นี้ผมชอบไปทางพี่แรมโบ้ครับแกบู๊ดีครับ ผมชอบครับหนาใหญ่บู๊ต่อยได้มันครับอาวุธหลากหลายครับ
Clap your hands for DJ Wahid Remix.